สวัสดีค่ะ ชื่อทองวาดทาสานะคะ เจ้าของร้านส้มตำโคราชแซ่บเวอร์จันทน์สิบหก แยก สาม ค่ะ ร้านพี่ทองมีหลากหลายนะคะ มีส้มตำค่ะ มีตำปูปลาร้าตำไทยตำโคราชตำป่าตำทะเลทุกอย่างนะคะ อร่อยทุกเมนูค่ะ แซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะ จะเป็นยำมาม่ายำทะเล ยำหอยแครงยำกุ้งสด ยำปูม้า พวกเรามีหมดนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ร้านเรานะคะ สั่งได้ทางออนไลน์นะคะ มีทาง Shopee Panda Robinhood นะคะ สั่งได้นะคะ จะมารับที่หน้าร้านก็ได้ค่ะ ส้มตำโคราชแซ่บเวอร์นะคะ พี่ทองค่ะ ขอฝากร้านส้มตำโคราชแซ่บเวอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยมาอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ